บริษัทขนส่งจำกัด รัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงคมนาคม ทำหน้าที่เป็นแกนกลางในการจัดระเบียบการเดินรถ ทั้งของบริษัทเองและรถร่วมให้เป็นระเบียบ รวมทั้งการให้บริการด้านสถานีขนส่งผู้โดยสาร ตามที่กระทรวงคมนาคมได้ให้หน่วยงานในสังกัดเข้าร่วมประเมินองค์กรคุณธรรมประจำปี 2566 บขส.ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดำเนินงานตามหลักคุณธรรม และส่งเสริมให้พนักงานยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการ โดยในปีงบประมาณ 2566 บขส.ได้เข้าร่วมการประเมินองค์กรคุณธรรมจำนวน 7 หน่วยงานได้แก่ 1. ฝ่ายธุรกิจเดินรถ 2. ฝ่ายบริหารการเดินรถ 3. ฝ่ายพัฒนาองค์กร 4. ฝ่ายบริหาร 5. สำนักอำนวยการ 6. สำนักซ่อมบำรุงและตรวจสภาพรถ และ 7. สำนักตรวจสอบภายใน โดยมีคะแนนการประเมินในระดับที่ 3 องค์กรคุณธรรมต้นแบบครบทั้ง 7 หน่วยงาน ทั้งนี้ผู้บริหารและพนักงานทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดำเนินงานตามหลักคุณธรรม บริษัทจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนคุณธรรม กำหนดแผนงานและกิจกรรมการส่งเสริมต่างๆ มีการประกาศเจตจำนงร่วมกันที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู กำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ เพื่อเป็นปัจจัยนำเข้าในการกำหนดแผนองค์กรคุณธรรม โดยการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องในมิติต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมที่ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ได้แก่ ตักบาตรปีใหม่ ทำบุญวันคล้ายวันสถาปนา เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารและพนักงาน ประพฤติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ บขส.นำพนักงานเข้าศึกษาดูงาน พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแหล่งเรียนรู้ พระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ด้านการเกษตร และความสำคัญของการเกษตรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมตามคุณธรรม 5 ประการ ประการที่ 1 พอเพียง โครงการร่วมมือร่วมใจให้การเรียนรู้สู่เยาวชน บขส.ร่วมกับอสค.พาเยาวชนไทยเข้าเยี่ยมชมกิจการโคนมตามรอยศาสตร์พระราชา ณ ศูนย์การเรียนรู้ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักจากนม การเลี้ยงโคนม และเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตนม กิจกรรมรณรงค์ลดการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด บขส.
จัดกิจกรรมรณรงค์ให้พนักงานใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดทั้งพัสดุอุปกรณ์และพลังงาน ประการที่ 2 วินัย โครงการให้ความรู้การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ คำสั่ง ข้อบังคับของบริษัท บริษัทได้ให้ความรู้ด้านวินัยแก่พนักงานใหม่ ในเรื่องระเบียบบริษัท คำสั่งที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการให้ความรู้แก่พนักงานขับรถ ในรายการ Morning Talk ในการประชุมประจำเดือน ประการที่ 3 สุจริต บริษัทกำหนดให้พนักงานทุกคนต้องมีการรายงานความขัดแย้งทางผลประโยชน์นับตั้งแต่การเข้าทำงาน และรายงานเป็นประจำทุกปี เพื่อป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีโครงการเสริมสร้างการกำกับดูแลกิจการที่ดี วัฒนธรรม และค่านิยมสุจริต จรรยาบรรณ ความโปร่งใส และการต่อต้านการทุจริตในการปฏิบัติงาน ประการที่ 4 จิตอาสา บขส.จัดโครงการศึกษาดูงานศูนย์ฝึกจิตอาสา 904 บางเขน โดยผู้บริหารและพนักงานเข้าศึกษาดูงานศูนย์ฝึกจิตอาสา 904 เพื่อเรียนรู้วิธีช่วยชีวิตการทำ CPR เรียนรู้การเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน การเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และรับหมวกกับผ้าพันคอจิตอาสา 904 กิจกรรมอาสากู้ชีพ จัดเวรอาสากู้ชีพเตรียมความพร้อม สถานีขนส่งผู้โดยสารจตุจักรห้อง First Aid ตลอด 24 ชั่วโมง ประสานศูนย์กู้ชีพต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือในการนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล กรณีมีผู้ป่วยฉุกเฉิน กิจกรรมอาสาวีลแชร์ จัดเตรียมวีลแชร์และอุปกรณ์การให้ความช่วยเหลือผู้โดยสาร กิจกรรม Big Cleaning Day ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เตรียมความพร้อมช่วงเทศกาลปีใหม่ และช่วงเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมพนักงานอาสาพาผู้โดยสารกลับบ้าน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกส่งผู้โดยสารกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ประการที่ 5 กตัญญู กิจกรรมประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปี 2566 รดน้ำขอพรผู้บริหาร เพื่อเป็นการแสดงความกตเวทิตา ที่เป็นประเพณีอันดีงาม นอกจากกิจกรรมส่งเสริมองค์กรคุณธรรมในมิติต่างๆ แล้ว บขส.ยังส่งเสริมการยกย่องเชิดชูบุคลากรที่มีคุณธรรม หรือกระทำความดีเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนพนักงาน ผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการเรื่องดีๆมีต้องแชร์ โครงการพนักงานดีเด่น โครงการคนดีมีคุณธรรม คณะกรรมการมีการติดตามและประเมินผลงาน มีการทบทวนและถอดบทเรียน เพื่อให้การดำเนินงานมีผลสำเร็จตามแผนที่กำหนดไว้ รวมทั้งรวบรวมองค์ความรู้ สื่อสารแก่พนักงานหลากหลายช่องทาง เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม และมีความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพนักงานและองค์กรอื่นๆ ได้